สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ชำระเงินโฆษณา Facebook ไม่สำเร็จ เกิดจากสาเหตุใดบ้าง แนวทางการแก้ไข ผมเคยติดต่อทีม support หรือ Facebook Business Help นะครับ เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับ เขาก็แก้ตามหลักการนะ เมื่อเรารู้หลักการแล้วเราลองแก้ด้วยตัวเองก็ไม่ต้องเสียเวลาติดต่อทีม support ไปดูคลิปเพิ่มเติมติดต่อ Facebook end screen ช่วงท้ายคลิปนะ หัวข้อการเรียกเก็บเงินหมายถึงเมนูสามขีดมุมซ้าย แล้วเลื่อนหานะ ตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกันกับในคลิป ปัญหาของคุณนะ เกิดจากธนาคารครับ คุณโทรไปถามเขาก็บอกว่ามันปกติดี แต่ผมเดาเลยนะจากประสบการณ์ธนาคารมีส่วนมาก ๆ เลยนะครับ เนื่องจากเงินมันไหลออกไปแบบอัตโนมัติ ทางระบบเขาจะล็อกการจ่ายเงินเขาคิดว่ากรอกบัตรกับเว็บที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า แล้วทำให้เงินมันไหลออกไปเรื่อยๆ เขาจะบล็อกบัตรบัตรเดบิต หรือเครดิตของคุณทันทีครับ คุณผู้ชมควรจะลบวิธีการชำระเงิน หมายถึงลากเมาส์มา ลากเมาส์มาชี้ ที่บัตรของคุณที่ที่คุณเพิ่มไว้ตั้งแต่ทีแรกนะ ลากมาแล้วกดแล้วคลิกสาม สามจุดฝั่งขวามือ ลบออกครับ ทีนี้แล้วเพิ่มเข้าไปใหม่นะ จดประเด็นสำคัญคือชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ เลขบัตร สิบสี่ หรือ สิบห้า หลักจำไม่ได้นะครับ กรอกให้ถูกต้อง รหัสความปลอดภัยวันเดือนปีหมดอายุตามตามระเบียบการในการกรอกบัตรชำระเงิน Facebook นะ กรอกให้ถูกต้องนะ บัตรของคุณโดน Facebook มันบล็อกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คุณก็ใช้บัตรเดิมลองเพิ่มเข้าไปใหม่ แค่นั้นก็เป็นการแก้แก้ปัญหาได้แล้วทำตามวิธีที่หนึ่งแล้วมันมันก็ยังขึ้นโชว์ว่าชำระเงินไม่สำเร็จบัญชีของคุณโดนโดนจำกัดโดนปิด เขาเรียกว่าติดแดงเกี่ยวกับการชำระเงินก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมาย ไม่ใช่ละเมิดมาตรฐานนะครับไม่ไม่ต้องสนใจไอ้ติดแดงตรงนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งไม่ได้ก็ลองวิธีที่สองนะ อาจจะใช้ True Money Wallet V-Card นะครับ เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของ True Wallet นั่นเองครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมคลิปช่วงท้าย ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวนำมาฝากนะ โอเค ก็ลบลบวิธีลบวิธีการชำระเงินเก่าทิ้งไป แล้วหาบัตรใหม่มาเพิ่ม เพราะว่าบัญชีธนาคารนี้บล็อกการจ่ายเงินอัตโนมัติ เนื่องจากเงินรั่วไหลผิดปกติ ตีหนึ่งตีสองโดนหัก ห้าร้อย สามร้อย ทางธนาคารเขาก็มีระบบป้องกันให้คุณเป็นการ safety นะครับ มีผลกระทบต่อการจ่ายเงิน Facebook เขาก็บอกว่ามันปกติดีไม่มีปัญหาอะไร แต่ผมเดานะว่ามันเกิดจากสาเหตุนี้แน่นอนเลย ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ข้อผิดพลาดของ Facebook นะ การจ่ายนะครับ สมมุติว่าคุณค้างมันอยู่ตัวเลขตรงนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ให้คุณจ่าย แปดสิบห้า ก่อน นะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอนะครับ ให้จ่ายเศษนะจากนั้นมันก็จะเหลือ ประมาณตัวเลขกลมๆนะครับ ก็ให้จ่ายทีละนิดทีละหน่อย ให้ให้ระบบมันให้ระบบมันหักเงินก่อน ไม่ใช่ค้างอยู่พันกว่าบาทแล้วคุณพิมพ์ตัวเลขเต็มจ่ายไปเดี๋ยวจะ error นะครับ หลายคนมีข้อสงสัยว่า แล้วทำไมไม่สามารถสแกนจ่ายหรือเติมเงินจ่าย คือถ้าคุณเคยเพิ่มบัตรเข้าไปในบัญชีโฆษณา Facebook บัตรอะไรบัตรเดบิตหรือเครดิตก็แล้วแต่นะครับ คุณจะไม่สามารถกลับไปใช้ลูกเล่นหรือฟีเจอร์การสแกน Internet Banking นะครับ สแกน คิว อาร์ Code Internet Banking แม้กระทั่ง True Wallet ยังสามารถจ่ายได้นะครับ แต่ถ้าเพิ่มบัตรเข้าไปแล้วปุ๊บ ลูกเล่น สามสี่ อย่างเหล่านี้จะหายไปทันที แล้วทำไมผมจึงเติมเงินทั้งที่มันไม่ค่อยสะดวก ผมแนะนำว่า บัญชีเติมเงินเนี่ย ครับ สำหรับยิงโฆษณาขำๆ การมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่วงเงินเยอะจนเกินไป และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการเลี้ยงบัญชีครับ บัญชีโฆษณานี้ถ้าจ่ายเงินไปเรื่อยๆนะครับ บัญชีก็จะแข็งแรง แล้วคุณจึงไปเปิดบัญชีธุรกิจ มันจะอยู่อีกเลเวลหนึ่งศักยภาพของมัน บัญชีธุรกิจหมายถึง เมนูสามขีดมุมซ้ายของครับ คลิกเข้ามาแล้วหัวข้อตั้งค่าธุรกิจครับ เมื่อคุณคลิกเข้าไปคนใหม่ ต้องสังเกตคำว่าสร้างธุรกิจนะ แต่ถ้าคุณสร้าง แต่ถ้าคุณเคยสร้างแล้วเห็นไหมตรงนี้สอง สองธุรกิจนะ ถ้าไม่เคยสร้างจะมีปุ่มสร้างธุรกิจคุณก็คลิกและทำตามขั้นตอนต้องไปดูคลิปเพิ่มเติมนะ เติมวันละร้อยสองร้อยอย่าเติมเยอะนะครับ ถ้าคุณผิดพลาดจะไม่ได้เงินคืนทันทีนะครับ ไม่มีการทอนเงินนะ การเติมเงินที่ดีที่สุดนะครับ คือ สแกน คิว อาร์ Code นะ โอเค ในส่วนใครต้องการเพิ่มบัตรก็ไปเปิดบัญชีธุรกิจหลังจากที่บัญชี Facebook ของคุณแข็งแรงแล้วนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ